KRATHUMLOM KRATHUMLOM เมืองสะอาดชุมชนปลอดภัย KRATHUMLOM KRATHUMLOM เมืองสะอาดชีวิตที่ดีเพื่อประชาชน
เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชน 2. เพื่อส่งเสริมให้ชุมชนเกิดกระบวนการเรียนรู้ ร่วมกันคิดพัฒนาแก้ไข
วันนี้ก็ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้ มีโอกาสมาร่วมงาน ในการจัดทำและทบทวนแผนนะครับ ของชุมชนนะครับ ประจำปีงบประมาณ 2558 ในครั้งนี้นะครับจัดทำแผนนะครับ ก็ถือว่าเป็นยุทธศาสตร์อย่างหนึ่งนะครับ ที่พวกเรา ต้องร่วมมือกันนะครับ เพราะว่า เรา เพราะพวกท่านเนี่ยจะรู้ดีว่า ปัญหาแต่ละชุมชนเนี่ยต้องการอะไรนะครับ มีปัญหาอะไรนะครับ ก็จัดมาทำเป็นแผนเพื่อไปทำ เป็นแผนงบประมาณของเทศบาล
จิตรกรใช้อารมณ์ผสมสี นักดนตรีใช้อารมณ์ผสมเสียง ผมชื่อพรชัยแก้วประเสริฐขออนุญาตใช้อารมณ์ผสมสำเนียง ขอพูดเพียงครึ่งวันเท่านั้นพอครับ ท่านใดปรบมือให้ผมจะร่ำรวยอย่างไม่มีเหตุ แล้วก็ต้องเติมด้วยไม่ถูกตรวจสอบเพราะเราร่ำรวยแบบสุจริตแต่ไร้เหตุผลก็ได้
KRATHUMLOM เมืองสะอาด ชีวิตที่ดีเพื่อประชาชน